กระแสร้อนแรงเหลือเกิน เหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นสองบารมี ถามไถ่กันมาไม่ขาดสาย ใจเย็นนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขกรมหลวงชุมพรรุ่นสองบารมี วัดปากคลองมะขามเฒ่าจัดสร้าง เหรียญสองบารมี เป็นเหรียญแกะบล็อกโบราณห่วงเชื่อมศิลปะนูนต่ำ รายละเอียดคมชัด ขอเชิญร่วมบูชาสมทบทุนสร้างวิหารหลวงปู่ศุข พระสามองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จ เปิดจองแล้ววันนี้ ท่านใดสนใจทักไลน์มานะครับ รับเหรียญประมาณเดือนกันยายนหลังงานพุทธาภิเษกวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีพระเถระเกจิดัง ร่วมนั่งอธิษฐานจิต สิบหก รูป จะแจ้งรายชื่อให้ทราบภายหลัง กำหนดวันรับเหรียญตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สำหรับการจองเหรียญสามารถยังจองเข้ามาได้ตลอด เหรียญบางเนื้อยอดจองเกินครึ่งที่จัดสร้างไปแล้ว มีข่าวลือว่าเหรียญบางรายการหมด เพราะฉะนั้นด่วนเลยครับ ไม่ควรพลาดครับทุกคน ขอให้บารมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าคุ้มครองทุกท่านครับ สาธุ